สั่นสะเทือนโลก วิกฤตเก้าอี้นายกเขย่าความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างชาติ การปลดนางสาวแพทองธารชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวการเมืองภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนและความกังวลไปทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มนักลงทุนและสื่อต่างประเทศ ที่มองสถานการณ์นี้ในฐานะบททดสอบสำคัญ ต่อเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจของไทย สวัสดีค่ะ แพรว ณหทัยค่ะ เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป บทวิเคราะห์นำโดยท่านสสดรสุนัย และทีมงานช่อง Sunai TV Sunai Fanclub ค่ะ แรงสั่นสะเทือนทางการเมืองไทย การปลดนางสาวแพทองธารพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สื่อชั้นนำระดับโลกต่างพร้อมใจกันรายงาน ทั้ง CNN Reuters Al Jazeera AP BBC Bloomberg ทุกสำนักต่างสะท้อนว่านี่ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนตัวผู้นำ แต่คือแรงสั่นสะเทือนเชิงโครงสร้าง ที่สร้างภาวะสุญญากาศทางอำนาจ หรือ political vacuum และทำให้เสถียรภาพทางการเมืองไทยถูกตั้งคำถามอีกครั้ง สื่อต่างประเทศมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นฉากซ้ำหรือวงจรอุบาทของการเมืองไทยที่วนเวียนอยู่กับความขัดแย้งระหว่างตระกูลชินวัตรกับขั้วอำนาจเก่า ซึ่งรวมถึงตุลาการและกองทัพ การที่นางสาวแพทองธารถูกปลดจากตำแหน่ง จึงถูกตีความว่าเป็นการยืนยันวงจรเดิม ที่อำนาจจากการเลือกตั้งไม่อาจยืนระยะยาวได้ มิติที่โลกกังวล ภาวะสูญญากาศและการชะงักทางนโยบาย สำนักข่าวบลูมเบิร์กและรอยเตอร์สต่างเตือนว่าการสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่อาจยืดเยื้อท่ามกลางความขัดแย้ง ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะชะงักทางนโยบายขึ้นได้ CNN และ AP เน้นถึงความเสียหายด้านภาพลักษณ์ เนื่องจากผู้นำถูกปลดจากคดีสายตรงกัมพูชา ไทยถูกตั้งคำถามทั้งด้านการทูตและความน่าเชื่อถือ ส่วน BBC ชี้ว่า แม้นางสาวแพทองธารจะยอมรับคำตัดสินศาล แต่ความขัดแย้งภายในจะยังคงดำเนินต่อไป และยังไม่มีสัญญาณว่าความตึงเครียดจะคลี่คลาย เสียงสะท้อนจากนักลงทุน ความเชื่อสั่นคลอน นี่คือผลกระทบที่เจ็บปวดและเป็นรูปธรรมที่สุด นักลงทุนต่างชาติและสถาบันการเงินทั่วโลก เกลียดชังความไม่แน่นอนทางการเมืองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว การเปลี่ยนตัวผู้นำอย่างกระทันหัน ได้สร้างแรงกดดันและทำให้พวกเขาต้องหยุดชะงัก เพื่อประเมินความเสี่ยงครั้งใหญ่ การลงทุนใหม่ชะลอตัว นักลงทุนชะลอการทุ่มเงินเข้ามาในไทย เพราะยังไม่แน่ใจว่ารัฐบาลใหม่จะดำเนินนโยบายต่อเนื่องหรือไม่ โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่อย่าง Land Bridge และการลงทุนใน EEC ความน่าเชื่อถือในภูมิภาคลดลง เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและอินโดนีเซีย ที่กำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อดึงดูดการลงทุนจากทั่วโลก ประเทศไทยกลับต้องวนเวียนกับปัญหาภายในทำให้สูญเสียโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ นโยบายเศรษฐกิจขาดความต่อเนื่อง ไม่ว่าพรรคใดจะได้จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ การเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ ย่อมทำให้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังดำเนินอยู่ต้องสะดุด เดิมพันที่สูงกว่าแค่เก้าอี้ของนายก การชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ ระหว่างพรรคเพื่อไทยที่ชูชัยเกษมนิติสิริ กับพรรคภูมิใจไทยของอนุทินชาญวีรกูล จึงไม่ใช่แค่การเดิมพันทางการเมือง แต่กำลังเดิมพันด้วยความเชื่อมั่นและอนาคตทางเศรษฐกิจของชาติในสายตาชาวโลก หากพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โจทย์ใหญ่คือจะฟื้นฟูเสถียรภาพและเรียกความเชื่อมั่นจากต่างชาติกลับคืนมาได้อย่างไร หากพรรคภูมิใจไทยพลิกเกมได้คำถามสำคัญคือ นโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่จะมีทิศทางอย่างไร และจะสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนยอมรับได้อย่างรวดเร็วแค่ไหน บทสรุป ภารกิจเร่งด่วนต่อสายตาโลก สิ่งที่สื่อนานาชาติส่งสัญญาณตรงกันคือ ประเทศไทยไม่มีเวลาให้เสียอีกต่อไป ทุกวันที่การเมืองยังไม่นิ่ง คือทุกวันที่โอกาสใหม่ในภูมิภาคกำลังหลุดลอยไป นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไม่ว่าจะมาจากขั้วใด จะต้องเผชิญกับภารกิจเร่งด่วนที่สุดคือ การพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ไทยพร้อมที่จะเดินหน้าในฐานะศูนย์กลางเศรษฐกิจภูมิภาคได้อย่างมีเสถียรภาพ ศึกนายกครั้งนี้ไม่ได้เดิมพันเพียงแค่เก้าอี้หรือผู้นำแต่คืออนาคตทางเศรษฐกิจของไทยบนเวทีโลกด้วย
ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของช่อง Sunai TV และ Sunai Fanclub แพรว ณหทัยและทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสาร และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ส่งหัวใจให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปให้แพรวด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ